คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับที่เคารพทุกท่านครับเมื่อวานนี้ก็ 14 พฤศจิกาครับวันนี้ 15 พฤศจิกาเพิ่งวางเว้นนะครับ เพิ่งเสร็จธุระ ไปต้อนรับอาจารย์แคสซ่าจากแคสซ่าพารวยนะครับมาทำบุญแถวภาคอีสานก็เลยไปร่วมทำบุญกับอาจารย์แคสซ่าด้วยก็เลยไม่ได้ลงคลิปทาง YouTube นะครับที่เป็น3ตัวบนของฮานอยธรรมดานะครับ2วัน วันนี้กลับมาแล้วครับ15 พฤศจิกาไปดูกันครับเมื่อวานนี้ที่เราวางแนวไว้แผ่นสีเขียวที่มีคลิปเดียวนะเป็นยังไงบ้างเมื่อวานนี้เข้าทั้ง3ฮานอยครับ เริ่มต้นจากฮานอยพิเศษบนนะครับ ออก610บนนะเราเข้าบน2ตัวบนตรงๆเราวิ่ง1นะครับ10เนี่ย10 2ตัวบนตรงๆเข้ามานะครับนี่ฮานอยพิเศษบน หลังจากนั้นก็เป็นธรรมดาล่าง8228ครับเข้ามานะครับ8228เนี่ย มีวิ่งเลข2นะครับมี2มี8 2882ตัวนี้นะครับสลับตำแหน่ง เรียบร้อยครับล่าง หลังจากล่างมานึกว่าจะบนนึกว่าจะไม่เข้าเข้ามาครับ2ตัวบนตรงๆเช่นเหมือนกันกับฮานอยพิเศษนะครับ06นะครับ06 06เป็นตัวกันตัวสุดท้ายพอดีเลยนะครับ06ตัวนี้ หลังจากนั้นก็จะเป็น VIP ครับ VIP นี่สวยงามกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่า3ตัวบน3ตัวบนสวยๆงามๆเลยครับนี่ตัวชุดที่2เลยครับ093เนี่ย0993จับมัดกันรวมกันเป็นอะไรครับ903นะครับ093 903เหมือนกันครับ วิ่ง9เข้ามาในตำแหน่ง10บนนะครับ เรียบร้อยครับนี่เมื่อวานนี้นะครับ อันนี้วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างอาจารย์จดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บินกระทบชน100สูตรนะใช้บินกระทบชน100สูตรของวันนี้นะ วันนี้รันโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับข้อมูลอัปเดตล่าสุด เราได้ตัวเน้นหลักไปที่1กับ0ครับ รู้สึกวันนี้จะเน้นเลข1นะ เลข1แต่กลัวเบิ้ลจังเลยเบิ้ลนี่ไม่มาหลายวันแล้วนะเลขเบิ้ล พึงระวังเลขเบิ้ลไว้นะครับ โอเคครับเราจะวิ่ง1วิ่ง0นะครับในตำแหน่ง2ตัวล่าง นะครับ จะจัดเป็นชุดแรกเราจะเป็น10 12 19 16 13 18ตัวเน้นที่ไหนครับเราจานขอเน้นไปที่10ครับ กับ16ชุดที่2จะวิ่งเลข0ครับ02 09 06 03 08ขอเน้นไปที่2ชุดครับ02กับ03ส่วนชุดกันเราจะเน้นไปที่29ครับ26 96แค่นั้นครับ ก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยครับ2ตัวล่าง เดี๋ยวไปชม3ตัวบนกัน สำหรับช่วงบ่ายนะครับ จะมีลงคลิปสรุปของรัฐบาลไทย โอเคครับ เดี๋ยวไปที่3ตัวบนกัน3ตัวบนนะครับ เราได้อัปเดตล่าสุดมาที่21ครับ เน้นที่21นะครับ เน้นจับชุด2ตัวบนเราจะเป็น21 26 28 23 20 2 29นะครับ ขอเน้นไปที่21กับ23ครับ ส่วนชุดหลังนะครับ16 13 1 1 6 1 8 1 3 1 0 1 9นะครับ ขอเน้นไปที่16ครับ กับ10แล้วก็68 63 6 83ครับเน้นไปที่68ครับ21 23 16 10 68นะครับไปที่216 218 213 168 163แล้วก็683ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับแคปหน้าจอไว้ทิ้งไว้1นาทีนะครับสวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย